ดูเหมือนจะเป็นแผนที่นะ แต่ว่าได้ห่วยจัง ส่วนเจ้านี่น่ะเหมือนสนามประลองที่พวกเราจากมาก่อนหน้านี้เลย สถานทางเหนือคือเมืองของจอมมารงั้นเหรอ เจ้าคนที่เราเรากินไปก่อนหน้านี้บอกว่าปราสาทของราชาปีศาจเป็นสถานที่อันตรายที่สุด ไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆด้วยเลเวลของเราในตอนนี้เราก็คงเข้าไปไม่ได้หรอกมั้ง ยิ่งไปกว่านั้น ถ้ายังพาแม่สาวอัศวินที่ไม่รู้จักปรับตัวนี่ไปด้วยอีก คงไม่ไหว เอาละตัดสินใจแล้ว เราจะไปรวบรวมข่าวสารภายในเมืองนี้กันก่อนแล้วกัน เออ จะว่าไปตอนเข้าเมืองนี้ต้องเสียเงินด้วยหรือเปล่านะ พวกเราน่ะไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท พวกนั้นน่ะเลเวลสูงตั้งขนาดนั้นไม่มีทางที่เราจะสู้ชนะหรอก เอาล่ะ ช่วยไม่ได้คงต้องใช้ไม้ตายรับแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอน่ะตามเรามานะ แล้วก็เรียนรู้ไว้ด้วยล่ะ เออ คุณพี่อัศวิน เราอยากจะเข้าเมืองไปเดินเล่นน่ะ แต่เหรียญทองไม่มี พอจะช่วยผ่อนให้หน่อยได้หรือเปล่า นะ นี่ พี่ชาย ตอบหน่อยได้ไหม เจ้าพวกทหารพวกนี้ยืนทื่อเหมือนแข้งจักรเลยแฮะ ไหนแกไม่รู้จักมารยาทยังไม่พอยังมาโยนของใส่เราอีก เอ๊ะ เจ้านี่มันถุงทองนี่นะ หรือว่าเสน่ห์ของเราได้ผลแล้วงั้นเหรอ ดะ อ้าว สุดท้ายให้ทุกคนนี่หว่า ทำไมพวกมันถึงให้เงินกับพวกเราล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราน่ารักหรือมั้ง ไม่ก็อาจเป็นสวัสดิการของประเทศนี้ เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่คิดเลยว่าการเข้ามาจะง่ายได้ขนาดนี้ สรุปแล้วคนที่ต้องทำตัวน่ารักก็มีแค่เราสินะ อ่ะ รับไว้สิ อะเจ้าไม่อยากได้เหรียญทองพวกนี้งั้นเหรอ มีเหรียญทองพวกนั้นก็สามารถซื้อของในเมืองได้แล้วนะ เราน่ะไม่อยากถือน่ะ ซื้ออะไรก็ได้ด้วยเหรียญทองงั้นเหรอ ทำไม เธอมีของที่อยากซื้องั้นเหรอ อืม ความทรงจำของข้าน่ะ ฉันอยู่ในสนามประลองตั้งแต่ฉันฟื้นสติขึ้นมา และฉันรู้สึกเหมือนว่าลืมอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างไปน่ะ เราอยากได้ความทรงจำของเราคืนกลับมา เฮ้อ ความทรงจำจะไปหาซื้อกลับมาได้จากที่ไหนกันล่ะ เอาเป็นว่าเธอคอยติดตามเราไปตลอดแล้วกัน เราน่ะจะช่วยหาความทรงจำของเธอกลับคืนมาให้เอง ต่อจากนี้ไป เธอน่ะต้องเป็นกระเป๋าเงินและคนคุ้มกันให้กับเรา ส่วนเราน่ะจะเป็นคนคิดแผนเอง เราสั่งให้ไปทางซ้าย เธอก็ต้องไปทางซ้ายเข้าใจไหม คนคุ้มกันกับกระเป๋าส่วนตัวงั้นเหรอ คืออะไรงั้นเหรอ ฮ่า เราชักจะเริ่มสงสัยแล้วสิว่าเธอน่ะใช้ชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้ได้ยังไง แค่เรื่องพื้นฐานแค่นี้เธอยังไม่รู้เลยงั้นเหรอ เอาเป็นว่าค่อยๆตามมาแล้วกัน เราจะสอนเธอเอง เฮ้ ไม่คิดเลยนะว่าที่นี่น่ะจะคึกคื้นขนาดนี้ ดูไปดูมาก็ไม่ต่างจากโลกในเมืองเก่าของเราเลย คนพวกนั้นผู้เข้าประลองปะ อืม แต่ดูพวกเขาน่ะดูไม่เป็นอันตรายเลยนะ น่าแปลกจังเลยแฮะ พบเข้าแข่งขันเองมารวมตัวกันในที่แบบนี้แบบเป็นมิตรเนี่ยนะ พวกนั้นไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่ใช่หรอ มีพร้อมสำหรับทุกท่านอยู่แล้ว ต่อแถวเข้ามาได้เลยครับ นะรีบส่งเงินมาเร็ว อย่าดันสิ ได้เงินมาแล้ววันนี้ไปดื่มที่บาร์ดีกว่า เงินหมดแล้วแค่มาที่นี่ก็ได้เงินกลับไปแล้ว ช่างสบายจริงๆเลยนะ สายตาของคนในเมืองนี้ คล้ายคลึงกับคนในโลกของเราเลย อาการแบบนี้คล้ายคลึงกับพวกเราที่ติดยาเสพติด ไม่ได้เพียงแค่แจกจ่ายเงินทองให้กับผู้คนที่มาใหม่เมืองเท่านั้น แต่แม้แต่คนที่ไม่มีเงินก็ยังสามารถได้รับความช่วยเหลือได้อย่างง่ายดาย ชีวิตที่มันง่ายเกินไปแบบนี้ รู้สึกมีบางอย่างผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ ไปกันเถอะ บางนี้น่ะอาจจะไม่เรียบง่ายอย่างที่เห็นก็ได้ พวกเราน่ะไปตรวจสอบกันเถอะ